ทำตัวหนังสือลอยออกมาด้านหลังดอกไม้ตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่จิ้มบวกเข้าไปนะครับ ผมเลือกคลิปที่นำมาตัดคลิปตัวนี้นะครับ เพิ่มมา 1 ตัวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะทำการปรับความสวยงามของคลิปก่อนครับ มาที่ปรับแก้ครับ ผมขอเพิ่มความสว่างเล็กน้อยนะครับ นิดเดียวพอครับ เพิ่มความอิ่มสีให้มันจัดจ้านสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้คมชัดอีกนิดเดียวพอครับ ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำตัวหนังสือนะครับจิ้ม back กลับมานะครับ มาที่ข้อความนะครับ เพิ่มข้อความเข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์เปี๊ยกแล้วกันครับ โอ้เห็นคำว่าสอนถ่ายทำก็ได้ครับ สอนตัดต่อแล้วกัน ง่ายๆ ให้เห็นภาพชัดเจนครับ สอนตัดต่อแบบนี้ครับแป๊บนะครับ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ครับ เอาเอฟเฟกต์แบบไหนดี เอาแบบดอกไม้เราสีเหลือง แล้วก็เอาสีแบบเหลืองๆแล้วกันนะ มันใกล้ๆเคียงกัน เปลี่ยนฟอนต์เล็กน้อยครับนะขอเอาฟอนต์ที่ผมคุ้นตาคุ้นเคยเท่ไหมอันนี้นี่ก็ใช้ได้นะครับ แล้วผมติ๊กถูกเข้าไปครับนะครับ แล้วก็จับยืดนะครับ ให้เต็มคลิปเลยนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมขอขยับเจ้าตัวหนังสือสักนิดหนึ่งนะครับ ผมจิ้มที่ตัวหนังสือนะครับ จิ้มที่ keyframe หนึ่งครั้งครับ เลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการครับตรงนี้นะครับ ผมจะให้ตัวหนังสือนี้ขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับ นี่นะครับเนี่ยตัวหนังสือเราก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผม export ไปหนึ่งครั้งครับ ส่งออกไปเลยครับ เดี๋ยวขยับตัวหนังสือเองใหม่ดีกว่า ขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะพอ export เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ จิ้ม back กลับมาครับ จึกครับ แล้วก็ลบเจ้าตัวหนังสือนี้ออกไปเลยครับ ลบเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ จิ้มบวกตรงนี้ครับ เพิ่มคลิปที่เรา export เมื่อสักครู่เข้ามาครับ เพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับจับคลิปตัวนี้ลงมาข้างล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนมานะครับ หาเครื่องมือภาพซ้อนครับ จึกครับ แล้วก็จับให้มันทับกันเลยครับ ทับกันให้สนิทเลยนี่ครับ จับมาทับกันให้สนิทแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จิ้มที่คลิปด้านล่างนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือที่มีชื่อว่าลบ BG ออกครับ มาที่ Chroma Key ครับ เลื่อนไปที่ท้องฟ้าครับนี่อย่างนี้นะครับ แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับเนี่ยนะไม่ต้องปรับเลยให้มันอัตโนมัติไปเลย ถ้ามันไม่ได้ยังไงก็ลองปรับแก้ตรงนี้เพิ่มเติมได้ครับ จะเอาแค่ไหนผมติ๊กถูกเข้าไปครับ ดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ ข้อความมันขึ้นมาซ้อนด้านหลังตัวหนังสือแล้วเอ้ยด้านหลังดอกไม้ของเราแล้วนะครับแบบนี้นะง่ายไหมแฟงขึ้นมา <laughs> แค่นี้เลยครับ Export ไปใช้งานได้เลยครับนำไปปรับใช้กันนะครับ คุณจะตัดต่อได้ คุณจะถ่ายคลิปสวย แล้วคุณจะรวยด้วยคอนเทนต์อาจารย์เปี๊ยกสอนถ่ายทำครับ